ไว,ว้ตรง,ง,งนี้ก่อนค่ะอันนี้ก่อนค่ใช่ค่ะแปดที่แปดโอ้โหตรงนี้ดูตรงนั้นสิคะมันมีนนมันเป็นน,น้ำก็มีอะได้วยโอ้โหสวยมากเลยค่ะคนเป็นสยมากตรงนี้คือแลนด์มาร์กใช่ไห้ไม่ต้องคอย่าดูตรงนั้นไปก็เรื่อยค่ะโใช่ไหมคะเอ่อ มันไม่ใช่เรือครับพี่

Oh. Oh. Okay. I'm coming you now,